ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมารวย Channel ครับ ซึ่งวันนี้ครับมารวยจะมา รีวิวเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิด 5 บาทนะครับ เป็นเหรียญที่อยาก จะมาแนะนำข้อมูลนะครับ <coughs> ให้กับนักสะสมเหรียญนะครับ ที่เป็นนักสะสมมือใหม่ได้เริ่ม มองหาเริ่มสะสมกันครับ เนื่องจากว่าเหรียญ 5 บาททั้ง 4 เหรียญ 4 ปีพศนี้นะครับ ค่อนข้างจะน่าสะสมนะครับ จึงอยากจะมาบอกเล่า 90 นะครับ เกี่ยวกับข้อมูลเหรียญกษาปณ์ ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ชนิด 5 บาทนี้นะครับ มารวยก็อยาก จะขอกำลังใจครับ โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องมารวย Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการ จัดทำคลิปดีๆนะครับ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญ 5 บาทครับ ปีพศ 2534 นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ โลหะสีขาวครับ เคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 24 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญนะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วน ขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักร ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ และปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2534 นั่นเองนะครับ เบื้องล่างนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ เลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2534 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 68 ล้านนะครับ 520,380 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ไม่มากไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับยอดผลิตจำนวนนี้นะครับ เป็นอีก เหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งครับ ที่มารวยครับอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มมองหาได้เริ่มสะสมกันนะครับ เนื่องจากว่า เป็น เหรียญที่ค่อนข้างจะน่าสะสมนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ UNC แล้วค่อนข้างจะสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าลักษณะของเหรียญครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ทั้งตัวหนังสือส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2534 นี้ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ 70 บาทครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ ซึ่งเป็น ราคาที่ค่อนข้างจะ ดูดีนะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ มารวยแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งราคาอาจจะถึง 300 ถึง 500 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเหรียญที่มีลักษณะพิเศษยิ่งถ้าเป็นเหรียญที่มี ติดลำดับแล้วครับ ราคาก็อาจจะสูงถึง 300 ถึง 500 บาทกันเลยทีเดียว เราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2538 นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ โลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ข้อมูลด้านหลังครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับและปีพ.ศ. ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2538 นั่นเองนะครับ เบื้องล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2538 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 105 ล้านนะครับ100,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มมองหาสะสมกัน เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2538 นี้นะครับ มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับเหรียญค่อนข้างจะหาง่าย เราก็สามารถพบเจอนะครับได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ50 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2531 นะครับ ซึ่งเหรียญก็ค่อนข้างจะสวยงามครับรายละเอียดถึงอายุอานามครับก็30 กว่าปีเข้ามาแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ โลหะสีขาวครับ เคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ 24 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบเหรียญนะครับ ช่วงวงขอบเหรียญก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับ ก็ จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ และปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2531 นั่นเองนะครับ เบื้องล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2531 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 44 ล้านนะครับ 503,000 เหรียญนะครับ ยอดผลิตก็ <coughs> ถือว่าไม่มากไม่น้อยเลยนะครับ แต่ ถ้าเป็นเรื่องราคาแล้วก็ราคาก็น่าจะดูดีนะครับ ราคาที่ประเมินไว้นะครับก็คือ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ 150 บาทนะครับสำหรับ เหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ มารวยแนะนำให้ไป มองหานะครับ เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษกันยังไงครับ พี่ๆน้องๆก็ อาจจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนี้ มีราคาอยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 500 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่หายากและติดลำดับ ราคาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นเหรียญ พระเศียรกลับนะครับ หรือว่าเหรียญเนื้อเกินนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ ความสวยงามของ เหรียญ แต่ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับราคาสูงแน่นอนครับ มารวย ก็ ยังไม่มีนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ พระเศียรกลับ เราก็มาดูกันที่ เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2537 นะครับ เป็นเหรียญที่น่าอยากจะแนะนำให้น่าสะสมนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะ หาค่อนข้างจะง่ายนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2537 นี้นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนาราม บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยและปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2537 นั่นเองนะครับ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2537 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 123 ล้านนะครับ 443,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่มารวยอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มมองหาเริ่มสะสมกันเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราก็สามารถพบเจอได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพศ 2537 นี้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ 50 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆ ได้เริ่มมองหาได้เริ่มสะสมกันเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ ถ้าเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็มีข่าวออกมานะครับรายกรมกษาปณ์ ได้เริ่มทยอยเรียกเก็บคืนเหรียญ กษาปณ์ไปเป็นบางส่วนนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ เหรียญที่มารวย แนะนำหรือว่าอัปเดตให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมได้รับชมกันนี้ อาจจะเหลืออยู่ครบจำนวนหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ขอจากพี่ๆน้องๆไปด้วย แค่นี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร โปรดติดตามช่องมารวย Channel นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ